สวัสดีครับ มาพบกับงานอัปเดตปลาการ์ตูนจับคู่ประจำปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในนี้ก็จะมีบางคู่ที่สีมันยังไม่ค่อยสดนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะคัดขึ้นมาใหม่นะครับ ยังไม่ได้กินอาหารเร่งสีของทางฟาร์มนะครับ ถ้าเอาไปเลี้ยงแล้วก็ให้กินอาหารเร่งสีก็จะสีสดแน่นอนครับผม ก็ไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง คู่แรกเป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่สองเป็น Frostbite นะครับสำหรับ Frostbite คู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่สามเป็น Black Storm นะครับ ลายสวยนะครับ ก็ที่เห็นว่าเป็นสีน้ำตาลไม่ต้องตกใจนะครับ น้องพอน้องโตขึ้นจะเป็นสีดำสนิทนะครับ รับประกันครับผม คู่นี้คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ คู่ที่สี่เป็น Super Black Storm นะครับ จะมีสามสีนะครับ ส้มดำขาวสวยมากๆหายากนะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ห้าเป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่หกก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกเช่นกันนะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่แปดเป็น Frostbite นะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่แปดก็เป็น Black Storm เช่นกันนะครับ โตขึ้นจะดำสนิทนะครับ รับประกันครับผม สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ คู่ที่เก้าเป็น Premium Frostbite นะครับ ลายสวยมากๆ จะบอกว่าตัวจริงสวยมากๆครับผมคู่นี้ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม คู่ที่สิบเป็น Super Black Percula ลายแปลกเช่นกันนะครับ ลายจะคล้ายกับดาวินชีนะครับ สังเกตว่าจะมีโค้งๆหยักๆลงมานะครับ สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่สิบเอ็ด เป็น อ่า Snow Storm นะครับ แต่ว่าเป็นหน้าสีส้มนะครับ ก็หน้าสีส้มครีบสีส้มสวยครับผม สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทนะครับ คู่ที่ สิบสอง ก็เป็น Snow Storm นะครับ แต่เป็นหน้าดำครีบดำครับผม ก็จะหายากกว่านะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพัน บาทครับผม คู่ที่ สิบสาม เป็นปิกัสโซนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพัน บาทครับ คู่ที่ สิบสี่ เป็นไฮบริดปิกัสโซนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ เก้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบห้า เป็นเพอร์คูล่านะครับ แต่ดูแล้วโตขึ้นไปเป็น Super Black Percula ครับผม แต่ให้ราคาเท่าเพอร์คูล่าครับ คู่ละ ห้าร้อย บาทครับผม ตัวที่ สิบหก เป็น Super Black Snowflake นะครับ ตัวนี้เป็นปลาพิเศษนะครับ น้องจะครีบกุดนิดนึง แล้วก็ตรงเหงือกจะเปิดอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้ให้ราคาพิเศษตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่น้องแข็งแรงนะครับ แล้วก็สีสวยมากๆครับผม คู่ที่ สิบเจ็ด เป็น Super Black Snowflake นะครับ ก็คู่นี้ก็ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทนะครับ อีกตัวที่เห็นว่าสีไม่ค่อยสดนะครับ อันนี้เพิ่งคัดมาครับผม ถ้ากินอาหารเร่งสีก็จะสีสดแน่นอนครับ ตัวที่ สิบแปด ก็เป็น Premium Frostbite นะครับ ก็สวยมากๆ ตัวจริงสีสวยครับผม สำหรับตัวนี้ราคาตัวละ ห้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบเก้า เป็น Super Black Snowflake นะครับ แต่ว่าทั้งสองตัวมีตำหนินะครับ ครีบแหว่งครับผม อันนี้ให้ราคาพิเศษคู่ละ สามร้อย บาทครับผม ตัวที่ ยี่สิบ เป็น Hybrid Picasso นะครับ ก็สวยมากครับผม ตัวนี้ขายเดี่ยวๆนะครับ ตัวละ สี่ร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น อ่า เพอร์คูล่านะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ ห้าร้อย บาท แต่อนาคตนี่น่าจะเป็น Super Black Percula เช่นกันครับผม แต่ให้ราคาเท่าเพอร์คูล่าครับ คู่ที่ ยี่สิบสอง ก็เป็น Black Storm นะครับ ก็ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลไม่ต้องตกใจนะครับ โตขึ้นเป็นสีดำแน่นอนครับผม ลายแปลกสวยมากๆนะครับ คู่นี้คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ตัวที่ ยี่สิบสาม ขายเดี่ยวๆนะครับ เป็น Super Black Storm นะครับ มี สาม สีขาวส้มดำครับผม ตรงโคนหางเป็น Color Variation เป็นสีของเขาเองนะครับ ไม่ได้ผิดปกตินะครับ ตัวนี้ตัวละ เจ็ดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบสี่ เป็น Black Storm นะครับ สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันครับผม คู่ที่ ยี่สิบห้า ก็เป็น Black Storm นะครับ ก็ลายก็แปลกอีกเช่นกันนะครับ พยายามคัดลายแปลกๆขึ้นมาครับผม อ่า โตขึ้นดำสนิทนะครับ รับประกันคู่นี้คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ตัวนี้ขายเดี่ยวๆนะครับ เป็น Super Black Snowflake นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ สอง นิ้วกว่านะครับ แล้วก็ติด Black Eye ด้วยครับ เป็นขอบจะเป็นเหลือบสีฟ้าๆนะครับ ตัวนี้ตัวละ สี่ร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เป็น อ่า Snowflake นะครับ ก็สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม ยี่สิบแปด เป็น Percula ลายแปลกนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ขายเดี่ยวๆนะครับ ตัวละ สามร้อย บาทครับผม ยี่สิบเก้า นี้ก็ขายเดี่ยวเช่นกันครับ เป็น Frostbite นะครับ ตัวนี้ก็สวยครับผม ตัวละ สี่ร้อย บาทนะครับ